พระธรรมมัทธิวบทที่เก้า ข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด เรื่อง คนตาบอดสองคนหายบอด ครั้นพระเยซูเสด็จไปจากที่นั่นก็มีคนตาบอดสองคนตามพระองค์มาร้องว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า ก็เมตตาข้าพระองค์เถิด และเมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในเรือน คนตาบอดทั้งสอง ก็เข้ามาหาพระองค์ พระเยซูตรัสถามเขาว่า เจ้าเชื่อหรือว่า เรามีอิทธิฤทธิ์จะกระทำการนี้ได้ เขาทูลพระองค์ว่า ข้าพระองค์เชื่อพระเจ้าข้า และพระองค์ทรงถูกต้องในตาเขา ตรัสว่า ให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด แล้วในตาของเขาก็กลับเห็นดี พระเยซูได้ทรงกำชับเขาแข็งแรงว่า จงระวังอย่าบอกผู้ใดให้รู้เลย แต่เมื่อเขาไปจากที่นั่นแล้วก็ป่าวประกาศเรื่องพระองค์ทั่วแคว้นนั้น
แม้เส้นทางมืดมิด หากมีพระคริสต์ทรงนำทาง ทรงเป็นแสงสว่าง ส่องนำทาง วางใจพระองค์ ท้อหัวใจไม่ถอย พระองค์คอยเป็นกำลังใจ แม้อยู่แห่งหนใด ขอหัวใจ มั่นในศรัทธา เมื่อชีวิตมี พระองค์ ใจสุขล้นเหนือคำบรรยาย เกิน อธิบาย มีความหมายมากยิ่งสิ่งใด มี องค์พระคริสต์ ทรงสถิต เต็มล้นหัวใจ ทุกวันที่มีลมหายใจ ขออยู่ใน พระทัยพระองค์